สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการครัวหลังวัดอีกแล้วนะคะ อยู่กับหนิงหมาม้าหมวยแล้วก็พี่ต่ายอีกเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ EP นี้หมาม้าเป็น EP ที่ 23 แล้ว
13 ใช่ค่ะ
เมนูในวันนี้ก็คือ
ผัดเห็ดสามสหายค่ะ
แทนแทนแทนใช่ <laughs> งั้นเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามีเห็ดอะไรบ้าง
<laughs> มาดู
วัตถุดิบอะไรบ้างค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็จะมีอันนี้คือเห็ดหูหนูขาวนะคะ
ค่ะมา
เห็ดฟาง
ค่ะ
แล้วก็เห็ดหอมนะคะ
ค่ะมะ
แล้วม้าก็จะใส่มีแครอท มีล
ลูกชิ้น
ูกชิ้นกุ้งจักรพรรดิของ
นี่เลย อันนี้ก็คือเป็นถุงของลูกชิ้นกุ้งจักรพรรดินะคะ
เจ้าประจำค่ะ
จากเจทิพย์นะคะ พี่ๆสามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ
ค่ะ
ใช่เป็นผู้สนับสนุนของเรา
แล้วก็ ค่ะ
ค่ะ
แล้วอาหาร จานนี้ม้าจะใส่ขิงลงไปด้วย
ค่ะมะ อ่า
จะหอมอร่อย <laughs> ค่ะ ส่วนเครื่องปรุงนะคะก็จะมีน้ำมันพืช
<laughs> ค่ะมะ
แล้วก็ซอสเห็ดหอมนะคะ
ค่ะ
ซีอิ๊วขาว
ค่ะ
แล้วก็ซอสปรุงรสนะคะ
ค่ะมะ
แล้วก็คือแป้งหวานนะคะ
ค่ะ
แล้วก็โรยพริกไทยหน่อยหนึ่ง
ค่ะมะ
ค่ะ ตอนนี้เราจะติดเตานะคะ
เรียบร้อย มาขั้นตอนแรกมามะ ค่ะ
ติดเตานะคะ แล้วก็ใส่น้ำมัน
โอ้เริ่มแรกเราจะทอดอะไรก่อนคะมะ
ค่ะ มาม่าจะใส่ขิงลงไปเจียวกับน้ำมันให้มันหอม
ค่ะอุ้ย
นะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาใส่เห็ดหอมเจียวให้เกรียมนิดนึง
ค่ะมาม่า
ค่ะ เดี๋ยวรอให้ร้อนก่อนนะคะ ขิงนี่เราจะหั่นเป็นแผ่นๆอย่างนี้ค่ะ
อ
เป็นแผ่นๆ เป็นชิ้นๆอย่างนี้นะคะ
ืม ค่ะมาม่า
เอาลงไปเจียวกับน้ำมัน
ค่ะ
เพิ่มความหอมของอาหารนะคะ
ค่ะ
ใส่ลงไปสัก 5-6 แผ่นอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะมาม่า
ค่ะ แล้วแต่ชอบแบบความหอมของขิงมากก็ใส่เยอะนิดนึงได้ค่ะ
ค่ะ อันดับแรกก็คือเราทอดขิงก่อนเนาะมาม่า
ค่ะ ค่ะใช่ ทอดเพื่อจะให้รสชาติของขิงเนี่ยออกมา
อืมหอมเลยมาม่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ทอดประมาณไหนคะม้าดูยังไงว่าได้แล้วอย่างเงี้ยเริ่มเกรียม
ก็ให้มันหอมขึ้นมา
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องรอเกรียมหรือว่าอะไรอ่ะ คิดว่ามันหอมแล้วเราก็จะใส่
ค่ะม้า ค่ะ เห็ดหอม
เห็ดหอมก่อนนะคะ
ค่ะ อย่างที่สองจะเป็นเห็ดหอมนะคะ
ค่ะ เห็ดหอมนะคะ
จ้ะ
คั่วให้เห็ดหอมมันเกรียมนิดนึงนะคะ
ค่ะมาม่าโอ้ ได้กลิ่นของทั้งขิงทั้งเห็ดหอมเลย
ใช่ค่ะหอมมากเลย เมนูจานนี้
อืม อืม
นะคะเราก็จะใส่
ลูกชิ้นกุ้ง
ลูกชิ้นกุ้งลงไปนะคะ
ค่ะ
ลงไปผัดกับน้ำมันก่อน
อืม
ค่ะ
ทำไมต้องใส่ครึ่งเดียวอะมามา
อ๋ออีกครึ่งหนึ่งเดี๋ยวเก็บเอาไว้ผัดอาหารอีกอย่างหนึ่ง
ไม่ใช่เคล็ดลับนะคะไม่ใช่
ไม่ใช่เคล็ดลับค่ะเนี่ยค่ะความหอมเนี่ยออกมาแล้วก็มีแครอทหั่นเต๋า
ใช่ ค่ะมา อ่า
นี่นะคะเราลงไปผัดก่อนให้มันนิ่ม
ค่ะมาม่า
แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาใส่เห็ดใส่อะไรทีหลัง
ค่ะ ตอนนี้ในกระทะนะคะจะมีขิงเห็ดหอมลูกชิ้นกุ้งแล้วก็แครอทนะคะ
ค่ะ
มาม่าจะเอามาผัดรวมกันเลย
ตอนนี้หอมมากเลยค่ะ
ใช่มาม่า
กลิ่นขิงกลิ่นเห็ดหอมอะไรอย่างนี้นะคะ
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
อืม
ผัก
วันนี้เป็นแบบเมนูเพื่อสุขภาพ
ค่ะใช่ค่ะ
เห็ดเยอะเห็ดสามอย่างมีแต่ประโยชน์ทั้งนั้นเลยเนาะมาม่า
ใช่ค่ะ
อืมหอมจัง
เห็ดหูหนูนี่
ค่ะ
หูหนูขาวเนี่ยมันมาแบบแห้งจะเป็นแห้งเงี้ยแล้วเรามาแช่น้ำ
ค่ะมา ค่ะมา
มันแป๊บหนึ่งมันก็พองละ
อ่า
ค่ะ
อืมโชย
หอมมากเลย
ใช่มา
นะคะแต่ปั๊บเราก็ใส่เห็ดฟางก่อนนะคะ
เห็ดฟางอันนี้เป็นเห็ดที่สองแล้วนะคะ
ฟาง ค่ะ
ยังไม่ครบยังไม่ครบมามา
ยังไม่ครบยังไม่ครบ
วันนี้ชื่อเมนูเราคือเห็ดสามสหาย
ค่ะใช่ค่ะ
มีเห็ดหอมเห็ดฟางแล้วก็เหลือเห็ดหูหนู ใช่
ค่ะเดี๋ยวมาขอใส่น้ำนิดนึง
ค่ะมา อันนี้มามาใส่น้ำเพื่ออะไรอะมามา
ใส่ให้มันชุ่มหน่อยหนึ่ง
อ๋อให้มันไม่แห้งเกินไป
นะคะไม่แห้งค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ อือหือกรุบกริบมากมามา
ใส่เยอะหน่อยก็ได้นะคะ
ค่ะ
เวลาทานมันมีน้ำขลุกขลิกราดได้
ค่ะมา
ค่ะ
อืม
นี่นะคะ ระหว่างรอให้มันสุกเรามาปรุง
อ่าปรุงรสนะคะ
ได้เลย นะคะ ค่ะก็ใส่เห็ด
ซอสเห็ดหอม
ซอสเห็ดหอมนะคะ
ค่ะมาใส่เท่าไหร่อะมามา
สัก3 ช้อนก็ได้
3 ช้อนโต๊ะ
มันจะได้อร่อย
ค่ะ
นี่นะคะ
ค่ะ
ก็ซีอิ๊ว ซีอิ๊วสัก1ช้อนก่อนนะคะ
ค่ะมะ
อย่างนี้นะคะ
อืม
ค่ะ ก็ซอสปรุงรส1ช้อนเหมือนกัน
ค่ะ
นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาค่อยมาชิมกันว่า
ค่ะมะ
ถ้ามันยังไม่เค็มเราปรุงได้อะไรเพิ่มได้
ค่ะ
เสร็จปั๊บนี่เราจะใส่เห็ดหูหนูขาวนะคะ
ค่ะมะ
เป็นอย่างสุดท้ายค่ะ
นี
แต่ใส่เย่อะก็อร่อยนะคะ
ค่ะมะ
เอาหมดเลยเนาะ
ค่ะได้มาอุ
อร่อย้
ย
เรียกว่าทุ่มสุดตัว
ทุ่มสุดตัวเลยค่ะ
<laughs> ใช่ ตอนนี้ก็คือครบแล้วเนาะหมามะเห็ดสามสหายของเรา
ครบแล้วค่ะ <laughs>
ใช่ครบสามเห็ดแล้ว
ค่ะ
มีเห็ดหอมเห็ดฟางแล้วก็เห็ดหูหนูเนาะหมามะใช่
ใช่ค่ะเห็ดหูหนูขาวนะคะ
อุ้ยน่ากินจังเลยมา
เนี่ยลักษณะมันจะอย่างนี้น่าทานมากเลย
ค่ะมา
แล้วก็จะหอมหอมขิงที่เราใส่
อืม อืม
ค่ะ
นี่มาเอาจานไหมคะเอาส่วนถ้วย
เอามา เดี๋ยวรอให้มันเดือดก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาชิม
ค่ะ
ชิมไหมคะ
<laughs> ชิมมามา
ชิมด้วยไหม
หนูยืนนี่คือทีมรอชิมค่ะ แอบ ขอบคุณค่ะมามะ
เค็มไหม
อืม อร่อยนะมามะ
เค็มไหม
ชิมได้อีกนิดนึงนะมะ
ได้อีกเนาะ
ใช่ค่ะ
เอาเค็มซีอิ๊วดีกว่า
อ
นี่ค่ะใส่ลงไปสักประมาณ
ืม อันนี้ปรุงรสได้ตามชอบเลยนะมา
ใช่ใช่ ขาดอะไรเราก็เติมได้นะคะโรยพริกไทยหน่อยหนึ่ง
อุ้ยไม่ยิ่งหอมเลยหรอมามา
ค่ะ เมื่อกีุ้
ส ด
ม้าลืมใส่แป้งหวานไปหน่อยหนึ่ง
ๆแล้วก็เราใส่แป้งหวานไปหน่อย
สักครึ่งช้อนชานี่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อืมพอใส่พริกไทยแล้วมันยิ่งแบบหอมใช่มะ
มันหอมเลยนะคะ น้ำแกงเอาอีกไหม หรือว่าพอละ
หนูว่าได้แล้วมาแต่ต้องถามเจ๊ต่ายเจ๊ต่ายชอบแบบไหน
ได้แล้วนะ
<laughs> แบบคลุกคลิก
เจ๊ต่ายจ๋า
ได้หมด
เจ๊ต่ายบอกได้หมด
ได้หมด อร่อยละ
เลย โห
นี่ค่ะ เมนูนี้แป๊บเดียวค่ะเตรียมวัตถุดิบอะไรเสร็จเนี่ยผัดแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วค่ะ
อืม โอ้ ค่ะมา
ค่ะเราเติมน้ำแล้วตอนนี้เราจะมาชิมว่ายังเค็มอยู่ไหม
ค่ะมาม่า
ถ้าไม่เค็มเราก็ปรุงใหม่ได้
อ่า
อร่อยอ่ะ
อร่อย
อร่อยละ
อร่อย
อร่อยค่ะ
อร่อยแล้วอีกนิดนึง
ค่ะเนี่ยค่ะ
<laughs> ใช่
สุกแล้วค่ะ อันสุดท้ายก็คือใส่ขึ้นช่าย
อื
นะคะ
ม
นี่ค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ
โหหนูว่าเมนูนี้นี่แบบเหมาะกับสาย healthy สุดๆ
ค่ะ
มีแต่แบบของมีประโยชน์มาม่าขึ้นช่ายอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่
เห็ดผัก
ใส่ ขึ้นช่ายลงไปแล้วมันยิ่ง
อ๋อ
ทำให้อาหารจานนี้มันหอมขึ้น
ค่ะมาม่า
ค่ะ ค่ะเสร็จแล้วค่ะสุกแล้วค่ะ
อื ม ทั้งอร่อยทั้งมีประโยชน์
ค่ะ
สุด
โอเคนะเสร็จแล้วนะเสร็จแล้วม้าจะปิดเตาแล้ว
ๆค่ะ
ค่ะแล้วก็จะเสิร์ฟใส่จานนะคะ
<laughs> อันนี้ก็คือเสิร์ฟพร้อมทาน
ใช่ค่ะ เยอะมาก
ค่ะม้า
นี่ค่ะ
อุ้ยหน้าตาน่าทานมากๆเลยม้าน่ากิน
เอา นี่นะคะ ได้ไหม
เสร็จแล้วเมนูวันนี้
เสร็จแล้วนะคะ
ใช่เสร็จแล้วเมนูวันนี้
ผัดเห็ดสามสหายค่ะ
ใช่ <laughs> วันนี้ไม่แห่แล้วว่ะ
<laughs> ไม่แห้นะ
<laughs> ค่ะก็ สำหรับในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคนแรกเลยก็คือเจทิพย์นะคะที่ส่งวัตถุดิบมาให้เรานะคะสำหรับทางครัวหลังวัดเราน้องม้าให้หม่าม้าได้ทำอาหารเพื่อแบ่งปันแล้วก็แชร์ให้กับสาธุชนแล้วก็พี่ๆทุกคนนะคะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งที่ลืมไม่ได้เลยก็คือมูมาสเตอร์พีซนะคะ888ของเรานะคะที่เป็นคนสนับสนุนคลิปนี้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ยังไงก็ขอฝากพี่ๆทุกคนนะคะติดตามครัวหลังวัดทั้งใน Facebook พิมพ์ว่าวิหารอริยเจ้ากวนอูนะคะแล้วก็ในช่องทางของ
ค่ะ
YouTube นะคะพิมพ์เลยว่าวิหารอริยเจ้ากวนอูจะมีรายการของครัวหลังวัดของเรารวมทั้งตอนนี้เป็น 23 เมนูแล้วเนาะม้า
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่มีหลากหลายเลยให้พี่ๆได้ลองไปทำดูนะคะจะได้กินเจอย่างไม่เบื่อแล้วก็ไม่จำเจนะคะ
<laughs> นะคะ ค่ะ ค่ะ
สำหรับวันนี้หนิงมาม่าหมวยแล้วก็พี่ต่ายขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะจ้ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย